หมอคะ มาปรึกษากับจัดฟันค่ะ
ขั้นตอนปรึกษาจัดฟันก็คือเดี๋ยวหมอจะ ตรวจช่องปากก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่ามีซี่ไหนที่ต้องมีอุด หรือว่าในช่องปากนี้มีหินปูนเยอะก็ต้องขูดก่อน แล้วก็ซี่ไหนที่อย่างเช่นฟันคุดหรืออะไรก็ต้องเอาออกก่อนนะ ของเคสของเราเนี่ยมีจะต้องถอนฟันด้วยเท่าที่หมอประเมินดู เดี๋ยวยังไงต้องมี ส่งเอ็กซเรย์นิดนึงเพื่อใช้ในการ ประกอบการวางแผนการรักษานิดนึงจ้ะ
อืม ต้องถอนฟันด้วยเหรอคะ กลัวค่ะ
เราเป็นเคสฟันยื่นนะ ยังไงก็ต้องมี ถอนฟันด้วยนะ เรื่องถอนฟันไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีหมอเฉพาะทาง
Wow.
ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านผ่าฟันคุดแล้วก็ถอนฟันด้วย เดี๋ยวหมอส่งต่อนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวขอเตรียมช่องปากเลย แล้วก็ก็ติดเครื่องมือเลยได้ไหมคะ
ติดเครื่องมือไปแล้วก็ดูแล ฟันให้ดี เดี๋ยวยังไงก็จะมี ทำนัดครั้งหน้านะ สำหรับช่วงนี้นะคะ คลินิกทันตกรรมทูธดี มีโปรโมชั่นจัดฟัน สามเก้าเก้า นะ จองโปรแถมฟรี สิบสาม รายการนะคะ สามารถคลิกลิงก์ตรงหน้าโปรไฟล์ของหมอ แล้วก็ทำการ เอ่อสอบถามไปที่แอดมินได้เลยนะคะ